โอ้ยสวัสดีครับแม่บัววันนี้มันสวยจังเลยครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้มากินอะไรครับ
มากินก๋วยเตี๋ยวต้มเส้นค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่นะครับทุกคนนะ
มากินก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
แล้วก็เป็นร้านที่เป็นเพื่อนกันด้วยนะเนี่ย
ค่ะรู้จักกันอยู่ค่ะ ตอนเด็ก
อืม นี่ลอง
สนิทกันอยู่
ลองชิมดู
อร่อยค่ะ
อร่อย
ก๋วยเตี๋ยวต้มเส้น
<laughs> เออ นี่เอฟ
ขายถูกด้วยสามสิบบาทเอง
ซี นี่นะครับ
ค่ะ อร่อย
เออ
คนชอบกินร้านนี้นะร้านดัง
ร้านดังใช่ไหมครับ
อืมดังในความอร่อย
อ่าดังในความอร่อยนะครับ
อ่าแล้วก็พอกินสามสิบบาท
อ่าสามสิบบาทเองนะครับ ทุกคนนะ นะครับ นี่แมงกะบี้ก็มาสั่งกินด้วยนะครับ เห็นไหมครับ
<laughs>
เออไอ้นี่แล้วเขาก็มีผักมาบริการด้วยนะทุกคนนะผักสดเนาะ
อ่าผักสดค่ะ มาจาก